ทำไมกันนะ ทำไมอยู่ดีผมถึงได้ไปออกบูธในงาน Bilibili Anime Carnival 2023 ก็ถ้าให้บอกตามตรงเอาจริงตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันเลยฮะ ถ้าใครที่ตามผมอยู่แล้วเนี่ยก็น่ารู้ใช่ไหมฮะว่าปกติผมทำแค่วิดีโอรีวิวอนิเมะรีวิวมังงะอะไรพวกนี้ทำไมอยู่ดีกลายเป็นบูธกิจกรรมเฉยมาครับในคลิปนี้ผมจะทำการเล่าเรื่องให้ฟังแต่มันก็อาจจะยาวไปหน่อยงั้นเลยขอเตือนไว้ก่อนนะฮะว่ามันยาวจริงๆ งาน Bilibili Anime Carnival เนี่ยจัดขึ้นที่ Union Mall ครับจัดขึ้นวันเดียวคือวันเสาร์ที่ 27 มกราคมและก่อนหน้านั้นเนี่ยทาง Bilibili ก็ได้มาถามผมว่าแบบมีพื้นที่ว่างให้ออกบูธเนี่ยสนใจไหมครับผมแบบเชื่อให้วันๆนั่งตัดแต่วิดีโอรีวิวอนิเมะรีวิวมังงะแล้วผมจะไปออกบูธอะไรดีนะเพราะงั้นหลังจากที่คุยกันเสร็จเนี่ยผมก็เลยไปลองนั่งคิดดูว่าผมจะสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้างก็ลองคิดจนหัวแทบแตกแล้วก็เสนอไปให้ทางนั้น confirm และพอทางนั้นโอเคฮะทุกอย่างก็เลยกลายมาเป็นวันที่ 27 มกราคมที่ผมไปออกบูธเป็นครั้งแรกต้องบอกว่าในชีวิตด้วยแหละเพราะชีวิตนี้ก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยเหมือนกันฮะหรือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เลยเนี่ยส่วนใครที่ไม่ได้ไปในงานเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าเรียงตาม story timeline เลยถ้าเกิดมีโอกาสครั้งหน้าอีกก็จะได้ไม่รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ไปงานนี้นะฮะเผื่อโอกาสครั้งหน้าแล้วกันเนาะบ้านผมขอเริ่มที่กิจกรรมในบูธผมเนี่ยมีอะไรกันบ้างแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยขอเรียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ก่อนผมมาถึงงานแล้วกันวันศุกร์เนี่ยผมอยู่ที่เขาใหญ่นะฮะก็ติดธุระไปต่างจังหวัดกับบริษัทและจากนั้นหลังจากขับรถจากเขาใหญ่มากรุงเทพเนี่ยก็ดันมีรถชนระหว่างทางก็เลยเสียเวลาไปอีกนอกจากนั้นไม่พอมาถึงงานผมลากลังที่แบกหนังสือมาหนังสือแม่งหนักล้อพังพอจะจัดบูธปุ๊บอ่ะเชี่ยลืมเทปอีกสุดท้ายยืมบูธข้างๆคืออุปสรรคแม่งมาทั้งหมดเลยกว่าผมจะเริ่มจัดบูธได้เนี่ยสุดท้ายก็จัดบูธออกมาได้สำเร็จครับก็เสร็จประมาณเที่ยงๆได้แล้วมั้งทั้งที่งานเริ่ม 10 โมงนะกิจกรรมแรกในบูธผมก็คือการขายมังงะมือสองนั่นเองถ้าใครที่ตามอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้ใช่ไหมฮะว่าผมมีเปิด account สำหรับปล่อยมังงะมือสองของผมอยู่แล้วก็สำหรับใครที่อยากปล่อยมังงะของตัวเองก็สามารถมาฝากผมขายได้ฟรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรณีซื้อซ้ำไม่สะสมแล้วก็สามารถทักเข้ามาได้เลยฮะใน mugen.manga นะครับเพราะงั้นในกิจกรรมแรกของผมเนี่ยก็คือเอามังงะของตัวเองไปปล่อยแล้วก็วางกองกองกันซึ่งแม่งเป็นบูธเดียวที่มีมังงะขายอยู่ข้างล่างคนอื่นก็ขายชุดคอสเพลย์กันหมดเลยประเด็นก็ถ้าดูจากภาพรวมก็จะเห็นได้ฮะว่าแบบเป็นกองอ่ะมันเหมือนกับงานหนังสืออ่ะที่มันโผล่มาในงานคอสเพลย์ซึ่งมันไม่ได้ไงเพราะงั้นในเมื่อขายไม่ออกปุ๊บผมก็สุ่มกาชาแจกฟรีแม่งเลยถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับก็คือ follow 1 for ได้ 1 สุ่ม3 for ขึ้นไปได้ 2 สุ่มซึ่งช่องทางอื่นๆที่ผมเริ่มสร้างนอกจาก TikTok เนี่ยมันเริ่มมีมากขึ้นแล้วเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลอง follow ช่องทางอื่นๆบ้างส่วนสำหรับกาชาเนี่ยผมทำฉลากไว้เลข1ถึง100ถ้าลงท้ายด้วยเลข 2 หรือ 4 ก็จะได้รับรางวัลไปนะฮะหรือพูดง่ายๆคือมี 20 รางวัลใน 100 รางวัลมีใครทายได้บ้างไหมนะว่าเลข2กับ4นี่มันคืออะไรกันแน่ส่วนตัวฉลากก็เป็นประมาณนี้เลยฮะอยู่ในถังป๊อปคอร์นลูฟี่ของผมเองแล้วก็นั่งตัดนั่งพับเองกับมือทุกใบเลยฮะก็นั่นแหละเมื่อยมือกันไปตามระเบียบเลยแต่ก็มีคนสุ่มได้รางวัลด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆอย่าง Post-it ลายมังงะที่ผมก็ให้ไปเลยจะเป็นรางวัลที่ค่อนข้างใหญ่อย่างหนังสือการ์ตูนคุณนิโตจังที่อยู่บูธข้างๆผมก็มาเล่นกิจกรรมแล้วก็ได้หนังสือไปเหมือนกันแต่ยังครับยังไม่หมดแค่นี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมมาวางอันนี้ไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้กันหรือเปล่านะฮะว่าปกติเนี่ยผมเล่นเกม Genshin Impact Honkai Star Rail ตอนช่วงที่ไปอยู่จีนเนี่ยก็ได้ทำความรู้จักกับ Pop Mart ขึ้นมาอีกเพราะงั้นทั้งหมดก็เลยกลายเป็นของสะสมของผมที่วางอยู่ตรงนี้นี่เองแต่ที่มันติดราคาอยู่เนี่ยผมไม่ได้เอามาขายนะฮะแต่ในเมื่อไหนๆแล้วเนี่ยผมก็สั่งของตัวเองอยู่แล้วก็เลยเปิดรับเป็น pre-order เราใครที่อยากจะสั่งซื้อพวกนี้เนี่ยก็สามารถมาฝากผมได้เพราะปกติผมก็กดของผมเองอยู่แล้วผมเลยรู้ช่องทางในการกดของ Official แล้วก็รู้ด้วยว่าบางทีมันก็มีเยอะกว่าที่ไทยเหมือนกันนะแถมที่สำคัญที่สุดก็คือราคาถูกกว่าด้วยนะฮะตรงส่วนนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยรวมๆแล้วจากกิจกรรมทั้งหมดที่ผมมีขึ้นเนี่ยสุดท้ายมันก็ยังถือว่าแปลอยู่ดีเพราะ 90% ที่มาออกบูธเนี่ยเป็นคอสเพลเยอร์ทุกคนคือผมแบบฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ โดยทาง Bilibili เนี่ยก็ได้โปรโมททั้งเหล่านักคอสเพลเยอร์รวมไปถึงตัวศิลปินที่มาเล่นดนตรีในงานด้วย นอกจากนั้นยังมี 3 คนที่ Bilibili ค่อนข้างโปรโมทหนักเป็นพิเศษนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือ 3 คนที่มีแบนเนอร์แนวตั้งอยู่นั่นเอง แต่น่าเสียดายที่ผมต้องนั่งเฝ้าบูธเลยทำให้ได้ยินแค่เสียงไม่ได้มาดูกิจกรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นความหล่อของพี่เทมนักคอสเพลเยอร์ชื่อดัง ที่แต่งตัวในทีมงานของเรื่องสวรรค์ประทานพร คอสเป็นองค์ชายรัชทายาทเสี่ยเหลียน คู่กับเจ้าเมืองผีฮวาเฉิงที่คอสโดยคุณอาโตะ เพราะงั้นผมบอกเลยฮะว่าในงานนี้สาวเยอะมากโดยเฉพาะบูธของสองคนเนี่ยคนต่อแถวยาวเยอะมาก นอกจากนั้นยังมีเวทีของไอชาให้มาร้องเพลงกับทำกิจกรรม ซึ่งผมเนี่ยได้ยินแต่เสียงไอชาตอนร้องเพลง OP ของจูริสึไคเซนอย่างเดียวเลย ไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปดูเลย นอกจากนั้นไม่พอนะฮะยังมีตัวมาสคอต Bilibili ที่มาเต้นเพลงไอดอลด้วย แต่ผมก็แอบสงสัยนะว่าเขาหายใจทันได้ไงนะอยู่ข้างในนั้น ส่วนด้านบูธต่างๆที่อยู่ข้างล่างเหมือนกับผมเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเป็นบูธของเหล่านักคอสเพลเยอร์ไปสัก 90%มันก็จะมีการขายภาพของตัวเองที่เรียกว่าเซกิหรือเปล่านะ นอกจากนั้นก็ยังมีการขายชุดคอสเพลย์อีกด้วย แต่ที่พีคที่สุดคือบูธที่อยู่ตรงข้ามผมครับ นั่นคือบูธพี่เทม ซึ่งผมเอาไปถ่ายลง story เหมือนกันว่าแบบคนเยอะมาก แต่ไม่ใช่มาบูธผมอยู่บูธข้างหน้าผมนั่นเอง และแค่นั้นยังไม่พอนะฮะในชั้นที่มีเวทีเนี่ยมีการขายสินค้า official ของทาง Bilibili ด้วยแถมยังมีสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์เนี่ยมาตั้งขายหนังสืออีกด้วย แต่ก็นั่งกิจกรรมเยอะขนาดนี้เนี่ยแล้วผมได้อะไรกลับมาบ้าง แต่ก่อนอื่นน่าต้องสงสัยก่อนนะว่าทำไมผมถึงได้นะที่ผมก็เป็นคนจัดกิจกรรม นั่นก็เพราะผมแอบแวบไปนั่นเองฮะสิ่งที่ผมเอามาโชว์เนี่ยคือของรางวัลที่ผมได้มาทั้งหมดเมื่อวาน และขอเน้นเลยนะฮะว่ามีแต่ของรางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถือว่าโชคดีระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย มีใครที่ไปในงานแล้วสามารถเดาได้บ้างไหมฮะว่ามาจากบูธไหนบ้างของรางวัลอย่างละอย่างของผมเนี่ยใบ้ให้ฮะว่าไม่ใช่มาจากบูธคอสเพลย์นอกจากบูธผมเนี่ยก็ยังมีบูธที่เกี่ยวกับอนิเมะอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นบูธฮาเรชิบูธอาจารย์นิโตะจังว่าบูธของพ่อบ้านอนิเมะทั้ง3บูธเนี่ยคือบูธที่ผมเข้าไปแวะเยี่ยมเยียนแล้วก็ขโมยของรางวัลมาเพราะงั้นมาดูกันดีกว่าครับว่าของรางวัลที่ผมได้แต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรกันบ้างและมาจากบูธไหนกันบ้าง ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเป็นของรางวัลใหญ่ เริ่มต้นกันที่ชิ้นที่ศูนย์แล้วกันสำหรับถุงมินเนี่ยนสุดน่ารักที่เอาไว้ใช้ใส่ของกลับเอาจริงคือที่เป็นชิ้นที่ศูนย์เพราะมันไม่ใช่ของในงานฮะเป็นของของน้องสาวผมที่ไปช่วยจัดบูธน้องก็ยืมมาใช้ใส่ของในงาน ซึ่งพี่คนที่เขาให้ของมาเนี่ยเขาทำวาดรูปด้วยนะฮะใครสนใจก็ลองดูได้ที่มุมซ้ายบนเลย ชื่อ IG นารุลิน21ครับโอเคคราวนี้มาเริ่มต้นของรางวัลชิ้นแรกกันนั่นคือขนมกินเล่นครับซึ่งของชิ้นนี้มาจากการตอบคำถามในกิจกรรมของบูธอาจารย์นิโตะจังคำถามที่ว่าซีซั่นนี้ดูอนิเมะเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะมันเยอะมากเลย ใครเห็นผมทำคลิปรีวิวอนิเมะก็น่าจะรู้ใช่ไหมฮะว่าถ้าให้ผมเล่าจริงๆชั่วโมงนึงก็ไม่หมดหรอกดังนั้นผมก็หาเวลาว่างขึ้นไปดูงานข้างบนตรงเวทีได้ ก็ได้ไปเล่นกิจกรรมเพื่อเอาโปสการ์ดมาจาก Bilibili Thailand ซึ่งตัวโปสการ์ดใบนี้เนี่ยจะเป็นลายเดียวกับงานเลยนะครับ เป็น Anime Carnival 2023 ส่วนสาเหตุที่ทำไมถึงยังเป็น 2023 อยู่ไม่เป็น 2024 อันนี้ต้องถามทาง Bili เองแล้วล่ะครับ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะยังมีโอกาสได้เลือกโปสการ์ดที่แปะอยู่ตามผนังด้วย ซึ่งเป็นการเสี่ยงดวงนะฮะหลังจากที่เราได้โปสการ์ดมาแล้วเนี่ยจะมีการขูดเพื่อดูของรางวัลที่ได้ด้านหลังเพิ่มอีกด้วย อย่างผมก็คือเลือกเทพในเงาแล้วเขาถามใบไหนผมว่ามันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอวะผมก็เลยชี้ไปมั่วๆใบหนึ่งแล้วพอเขาขูดออกมาปุ๊บไอชื่อของขวัญที่ผมได้รับจากข้างหลังบัตรเนี่ยคือที่ตั้งโทรศัพท์ Bilibili นั่นเองซึ่งอันนี้ผมชอบมากนะคนอื่นเขาได้กันแบบยางลบของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรแค่เนี้ยแต่นี่เป็นแบบที่ตั้งโทรศัพท์ลาย Bilibili เลยอะเท่จัด แต่น่าเสียดายตรงที่โทรศัพท์ผมแม่งใหญ่เกินไปวางไม่ได้ จริงๆถ้าตามภาพในกล่องมันควรจะวางแนวตั้งได้นะแต่โทรศัพท์ผมวางแล้วตกเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยวางได้แค่แนวนอนแล้วพอวางแนวนอนผมก็ไม่ค่อยใช้วางแนวนอนได้ไงมันอ่านอะไรไม่ได้เพราะงั้นอันนี้จะได้ใช้ต่อไหมต้องลองดูอีกทีนึงฮะหรืออาจจะเป็นของประดับให้น้องอาเนียยืนก็ได้จากนั้นเวลาว่างครั้งต่อมาเนี่ยผมแวบไปที่บูธของพ่อบ้านอนิเมะซึ่งกว่าจะไปถึงก็คือเป็นช่วงเย็นที่เขากำลังจะเก็บบูธและของรางวัลตอนนั้นเนี่ยมันเหลืออยู่แค่2อย่างพอดีก็ยังมีของรางวัลใหญ่ที่ยังเหลือด้วยฮะนั่นคือหนังสือการ์ตูน Blue Archive เล่ม1กับเล่ม2จากสำนักพิมพ์ First Page Pro ซึ่งผมบอกพี่เขาเลยว่าพี่ผมอยากได้อันเนี้ยพี่เขาบอกจับเลยมันโอกาส 50% แล้วมี2อย่างมีขนมกับหนังสือการ์ตูนซึ่งหนังสือการ์ตูนนี่คือเป็นรางวัลใหญ่ที่ยังไม่มีใครจับได้สักทีผมก็จัดการเล่นกิจกรรมตามเงื่อนไขนะฮะแล้วก็จับรางวัลมาสุดท้ายสิ่งที่ผมได้คือขนมแม่งไอชิบหายเอ้ยแม่ง 50% กูยังได้ขนมอีกทำไมมันถึงดวงเกลือขนาดนี้วะเพราะงั้นคนที่มาจับคนต่อไปต่อจากผมเนี่ยยังไงก็ได้หนังสือการ์ตูนแน่นอนผมเลยถามพี่เขาว่าพี่ผมสามารถไปเอาน้องสาวผมที่นั่งเฝ้าบูธอยู่ตอนเนี้ยเล่นกิจกรรมแล้วจับฉลากได้ไหมพี่ก็บอกเอาเลยเอาเลยผมก็เลยรีบวิ่งไปสลับตัวกับน้องผมที่มาในฐานะผู้ช่วยออกบูธแล้วก็คนเฝ้าบูธสุดท้ายก็เป็นผลหวยล็อกนั่นเองฮะตามที่เพจเพราะว่าอนิเมะประกาศเลยรางวัลใหญ่เนี่ยดันกลายเป็นรางวัลสุดท้ายพอดีและคนที่ได้รับไปก็คือน้องผมนั่นเองที่มาจับต่อผมเพราะผมนั้นได้ขนมนั้นไปก่อนดังนั้นจึงหมายความว่าหนังสือการ์ตูนกับขนมก็เลยเป็นของผมทั้งคู่เลยนั่นเองนะก็ถือว่าโชคดีนะที่ผมไปแล้วยังเหลือแค่2อย่างสุดท้ายพอดีถ้ามี3อย่างก็คือเกมแล้วต่อไปนะฮะผมไปที่บูธฮาเรชิที่อยู่ข้างๆซึ่งตอนแรกก็ไปคุยกับเขาแล้วแหละแต่แบบว่ายังไม่มีเวลานั่งทำแบบสอบถามให้ก็เลยยังไม่ได้จับรางวัลสักทีจนสุดท้ายเนี่ย ถึงเวลาที่หลายๆบูธต้องเก็บแล้วผมก็เลยเดินไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวทำให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวแบบกลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวผมทำให้เลยเพราะว่าพวกพี่เขาเนี่ยมาเล่นกิจกรรมบูธผมแล้วก็ได้มังงะไปเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกอ่ะถือว่าแลกกันแล้วกันที่ได้มังงะมาจากบูธผมก็เลยเอามังงะที่เป็นของรางวัลสุดท้ายของบูธเขาเนี่ยให้ผมด้วยเลยพร้อมกับ standee อันสุดท้ายที่เหลืออยู่เพื่อที่เขาจะได้จัดการปิดบูธแล้วก็กลับบ้านเพราะตอนนั้นทุกคนเริ่มกลับกันหมดแล้วผมเลยได้หนังสือรางวัลสุดท้าย Elden Ring มา2เล่มซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ Elden Ring นี่ก็เป็นของรางวัลจากพ่อบ้านอนิเมะเหมือนกันนะเนี่ยนอกจากนั้นอีกชิ้นหนึ่งที่ได้ก็เป็น standee ของเรื่อง My Hero Academia แต่จะเป็นแบบสุ่มนะฮะจะยังไม่รู้ว่าได้ลายอะไรเพราะงั้นผมแกะให้ดูเลยแล้วกันว่าได้อะไรจริงๆตัวละครที่ผมชอบในเรื่องนี้ก็มีเยอะนะแต่ถ้าเป็นนักเรียนห้อง A อยากรู้ว่าจะได้ตัวอะไรถ้าเป็นพวกตัวละครหลักๆอย่างเดกูบาฮุโกเงี้ยก็ นะทำไมได้มนุษย์น้ำตานะทำไมอะ คือได้น้องล่องหนที่ไม่เห็นหน้าอะไรผมยังรู้สึกดีใจกว่าเลยอะแม่งเอ้ยแต่ไม่เป็นไรฮะโอเคถือว่าได้ของมาฟรีแหละเนาะจากนั้นก่อนเก็บบูธเนี่ยลูกอมยังเหลือเยอะพี่เขาก็กวาดลูกอมมาให้ผมอีกซึ่งมันเป็นลูกอมชินจังในสมัยก่อนนะฮะที่ค่อนข้างฮิตมากอยากรู้เลยว่าไปหาซื้อมาได้ไงตอนนี้ยังมีขายอยู่อีกนะแต่ถ้าใครไม่รู้จักนี่ก็แสดงว่าผมก็น่าจะแก่ระดับหนึ่งแล้วเปล่านะแต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยอันนี้ยังไม่ถือเป็นของรางวัลแล้วกันน้องผู้หญิง2คนที่มาเล่นกิจกรรมที่บูธผมก็บอกว่ารอประกาศผลรางวัลลุ้นตั๋วไปญี่ปุ่น2ที่นั่งอยู่ว่าฮะจริงดิมีด้วยเหรอคือได้ไปญี่ปุ่นฟรีนะเฮ้ยผมก็เลยรีบให้น้องผมเนี่ยไปสมัคร2 account น้องผมกับ account ผมแล้วก็มานั่งรอลุ้นก็ให้ทุกคนลองคิดดูครับว่าผมจะได้ไปญี่ปุ่นไหมซึ่งคำตอบก็คือไม่ได้จ้าก็คือเอาจริงก็ไม่ได้คาดหวังหรอกเพราะถ้าได้นี่คือเท่ากับผมใช้ดวงทั้งชีวิตไปหมดเลยนะแค่นี้ของรางวัลที่ได้ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าได้ไปญี่ปุ่นนี่คือแบบไอ้เชี่ยแม่ง perfect เลยนะไปญี่ปุ่นนะไปญี่ปุ่นฟรี2ที่นั่งอะทำไมคนคนนั้นถึงไม่เป็นผมอะทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง Bilibili Thailand นะฮะที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพราะงั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยคราวหน้าก็สามารถชวนผมไปได้อีกนะฮะ